โอเค สวัสดีครับประชาชนทุกคนนะ วันนี้ก็มาอยู่ผม BUBULIGHTNING เช่นเคยนะครับผมนะ ก็โอเคภายในวันนี้นะครับ ผมก็จะปรับแสงให้เล่น Minecraft นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราขึ้นไปด้านบนแป๊บหนึ่งนะ อืม โอเค เดินขึ้นไปแม่งเลยแล้วกัน ทางขึ้นจำไม่ได้ สร้างมาเองแท้จำทางขึ้นตัวเองไม่ได้ชิบหาย เออ มีเหมืองนี่ด้วย ผมว่าจะขุดลงมาหาแร่เพชรนะ แล้วก็จะลองมาให้ทุกคนดูนะว่า คลิปนี้จะเจอเพชรไหม ถ้าไม่เจอก็ คลิปหน้าใช่ อืม โอเค ถ้าไม่เจอผมก็จะเล่นนอกรอบแล้วกันนะ เพราะผมก็เล่นนอกรอบมาแล้วที่ผมมาขุดเหมืองตรงนี้ฮะ เพราะบางครั้งผมก็ไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูเพราะคลิปมันยาวขี้เกียจตัดต่อประมาณนั้นแหละอืม นะ โอเค
มึงลองมองดิรถทางเป็นกองดิแหวนเพชรนาฬิกาพี่ป้อมกูยืมไป
อืม
ภาษีก็วนมาเป็นประจำแบบนี้ ลุงอย่าเข้ามาจับ
อืม
ผมใส่กรง
ประชาชนทุกคนนะครับ
จะเป็นอะไรเลย
โอเค เรารีบขึ้นไปดีกว่านะครับ
ได้มีชีวิต
ไง skin ผมโหดชิบไปละ skin ผมไม่มันเหลียท่อตั้งจริงเลยนะเพิ่งสร้างเองเลยเนี่ย สร้างสร้างเมื่อวานนี่ สร้างตอนก่อนที่จะลงคลิปของเมื่อวานนี่แหละเนาะ
กับจิงหรีดปั่น
อืม ใช่
ยานดิบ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  ลุงตู่โคตรวิบวับ
อ้าย
ผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำ
โอเคครับ พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมนะ
กินในคุกด้วยครับครับ
อืม โอเค
ลุงคืนภาษี
ถึงดินแล้ว อันนี้ไงบ้านของเรานี่ บ้านอันแสนสวยงามของเรา เอ้ยไฟอ้าว
ให้มันแพงก็ดี
สวัสดี มีใครเคาะประตูครับ
ยังไง
สวัสดี
คดี
ไง ใครมาเคาะประตูเรามา จ้างมาเถอะนะ อืม โอเค
ไม่มีกินจนจะเล่มยา
โอเค เราเอาของ เอาของที่
บอกกันไปเที่ยวว่าง
เตรียมมานะครับ มาใส่แม่มเลยครับ รอเชื่อไรนะ อืม
มันเป็นภาษาอังกฤษ
โอเค
ภาษาพม่า
มีปัญหาอะไรมากนะฮะ
ไอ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 
เฮ้ย เป็นวันที่ดี ตอนนี้ทุกคนปิดเทอมไปนะครับ ผมจะมาถามพอดีเลย นะ ใครปิดเทอมแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ ใครที่ปิดเทอมแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ นะครับผมจะได้รู้ไง ไม่ต้องถามหรอกว่าผมจะรู้ไปทำไมนะ แค่อยากรู้บอกบอกมาเถอะนะ อืม
ฟักกับจิงหรีดปั่นจัก
ใครมาขับรถแถวบ้านมาเนี่ย ใครมาบีดรถแถวบ้านกูนะ ชิบหาย ช่างเถอะ
ผม
นะ นี่ก็เองก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ พอดีว่าเวอร์ชันใหม่มันเล่นมินิเกมไม่ได้นะ ผมก็เลยโหลดเวอร์ชันนี้เพื่อเอามาเล่นมินิเกมมานะ เป็นเวอร์ชันที่ดีเรื่องจริงเลยนะ อืม
แต่ผักชี
โอเค
อยากคว้าเว้นตำบอกคุงอย่าให้มันแพงก็ดีเพื่อนลุงดี ยังไงก็พ้นคดี
เงียบทำไมวะเนี่ย อืม
ผมเตรียมจะหนี
ตั้งติไง ตั้งติ ตั้งติ โอเค
ตั้งแต่คดีเสือดำเหนื่อยอยากให้ลุงพัก
ผมก็ทำคลิปมานานแล้วนะ พวกยูรู้อะไรเนี่ย
ถ้าคืนนี้ลุงไม่หลับหรือจะขี่รถถัง
แต่แบบ คนติดตามไม่ขึ้นเลย ปกติ
น้ำมัน
ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ทั่วไปถ้าผ่านไปปีนึงนี่คือเขาจะมีคนติดตามเป็นพันคนแล้วนะ
พวกผมรอลุงห้าปี ลุงก็ไม่ไปสักที ผมมีแต่แบงค์ยี่สิบ
แล้วก็สร้างคลิปแบบ
เมื่อไรจะได้ใช้แบงค์พัน
ทุกวันวันละสิบนาทีครบสี่พันชั่วโมงคือปีนึงแบบเพื่อสร้างรายได้ได้พอดีอะ
ลุงพูดอะไรไม่คิด ธนาธรเทียบลุงไม่ติด ถ้าลุงยังอยู่อย่างนี้คงไม่เจริญสักลุงเคยเป็นนายสิบสิบสิบแต่ลุงยังไม่
แต่พอดีว่าผมมัน ก็ไม่ได้ขี้เกียจนะแค่มันมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมให้ต้องทำอะนะ
ฮิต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 ลุงผมแม่งเคยฟักกับจิงดีดปั่นจักรยานดิบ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 
ผมไม่ได้นั่งเล่นไปวันๆสักหน่อย แต่ผมนั่งเล่นจริงๆนั่นแหละอืมกูขี้เกียจเองแหละพูดไปงั้นแหละ
ลุงตู่โคตรวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝาก
โอเคช่างมันเถอะ นะ โอเค
ให้ผมกินในคุกด้วยครับครับครับ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ อืม
ลุงคืนภาษี แม้แต่ผักชีแต่ผมอยากคว้า
เนี่ย
เว้นตำบักหุงอย่าให้มันแพงกว่านี้เพื่อนลุงดี
อืม
ยังไงก็พ้นคดีลุงโทรมาจิก
เก็บเหล็กมา โอ้ย
ผมเตรียมจะหนี
ตายเถอะ อากาศวันนี้แม่งมันร้อนยังวะ อากาศโคตรร้อนในวันนี้นะ นี่ เราก็สร้างช่องมานานแล้วนะผมก็ควรที่จะบอกคนได้แล้วผมอยู่จังหวัดไหนนะผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ก็อยู่ข้างๆขอนแก่นนั่นแหละนะเออ ทุกคนอาจจะรู้จักขอนแก่นมากกว่าบุรีรัมย์ก็ได้นะแค่คิดว่านะ ก็อยู่ข้างก็อยู่ข้างขอนแก่นนั่นแหละนะบุรีรัมย์อ่ะอืม นะโอเคบอกแค่นี้แหละไม่อยากบอกเลยมากอืม โอเคเอาหมวกมานะครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะ โอเค โอเคนะครับผม ฝากมาเรื่อยๆนะครับอย่างวันนี้นะ เดี๋ยวพอเราเล่นนี้เอ้ยไม่ใช่ดิเราพอเราเอาชีวิตรอดไปถึงแบบจัดการมังกรได้แล้วผมก็จะแบบเออ เรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าผมจะ เล่นมินิเกมให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะอืม ประมาณนั้นแหละนะครับผม โอเค ฟาร์มมาเรื่อยๆครับไม่ก็นั่งฟาร์มต่อนะครับนะ หยุดฟาร์มไม่ได้นะ เพราะการฟาร์มเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตและทรัพย์สินนะพี่น้องประชาชนโอเค อืม อะไรสุดยอดอะไรอย่างนี้ มีเหล็กให้ใช้ยังเฮ้ย ผมก็ไม่ค่อยอยากมาเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะแต่มันทำให้มันสนุกแม่กันก็สนุกดีนะเล่นเอาไว้แบบข้ามข้ามเวลาแต่ที่ผมชอบคือเล่นมินิเกมมากกว่านะ แต่ช่างมันเถอะนะ ไม่ว่าผมจะไม่ชอบหรือคุณผู้ชมคนไหนก็ไม่ชอบผมก็จะทำต่อไปนะเพื่อ ทำให้มี เอ่อ ยอดเวลานะครับครบ สี่พัน ชั่วโมงเองนะพี่น้องประชาชน โอเคนะครับทุกคนนะ เฮ้ย ผมเห็นซอมบี้วิลเลจเจอร์แล้วนึกถึงซอมบี้เวอร์ชันเก่าๆเลยนะ ซอมบี้เวอร์ชันใหม่มันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ไง ตอนนี้ก็อัปเดตไปถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสองสอง เอ่อจุดสองสามศูนย์จุดห้าสอง แล้วนะครับ ตอนนี้ beta นะ ไปหาโหลดได้นะครับ ที่เว็บไซต์ เอ็ม ซี พี อี play ดอท คอม นะครับ ผมสามารถไปโหลดได้นะครับ โหลดได้ทั้ง iOS และ Android แต่ พี ซี กับ Windows สิบ ก็อันเดียวกันปะวะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าโหลดว่าโหลดได้ไหมนะครับ ลองไปโหลดดูแล้วกันนะ ลิงก์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ เออ แค่เข้าไปใน Google Chrome นะครับ ของ iOS ก็เป็น Safari ใช่ไหมล่ะ เออ ครับพิมพ์เข้าไปว่า เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะ เอ็ม ซี พี อี แล้วก็ขีด แล้วก็ play แล้วก็ dot แล้วก็ com นะครับ com นั่นเอง เอ็ม ซี พี เอ ขีด p l a y dot com นะครับ สุดยอดเลย ใช่ โอเค การเอาไม้สติ๊กมา ทำทอสนะครับ เพื่อจะได้เอาไปลงเมืองลงเมือง เอ้ย เพื่อได้เอาไปลงเหมืองอะไรแบบนี้นะ ไม่บอกก็ลงหรอก part นี้ลงเหมืองแน่นอนนะครับ วันนี้ผมจะไปหาเพชรนะครับ ถ้าไม่เจอเพชรก็ นั่นแหละนะ เพราะคลิปก่อนที่ผมหาเพชรมาต้องปาไปตั้งสามสิบนาทีเนี่ย โอ้โห ขี้เกียจหาชิบหายเลย ไม่ใช่ขี้เกียจหาอย่างเดียวหรอกครับ คือแบบ อืม กว่าจะลงได้มันก็กินอินเทอร์เน็ตผมไปเยอะอยู่นะ กิน Wi-Fi ไปเยอะเลยนะ พื้นที่ยังใหญ่แถมความคมชัดเยอะซะด้วยนะ เออ ให้ตายเถอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ยังจะเดินไปอย่างมีความหวังรออยู่นะครับผม โอเค เจอถ่าน ถ่านก็ต้องขุดนะครับผม เดี๋ยวเราเป็นคนไม่เอาถ่าน เอ้ยไม่เกี่ยวนี่หว่า เออ เราต้องขุดถ่านไปนะ เพราะถ่านเป็นทรัพยากรที่สำคัญ พอๆกับ อาจจะพอๆกับเพชรเลยก็ได้นะครับผม นะ เพราะถ้าไม่มีถ่านก็ไม่มีเพชร ถ้าไม่มีถ่านก็ไม่มีเหล็กนะครับผม เพราะถ้าไม่มีถ่านกูจะเผาเหล็กยังไงว่าคิดดูดิเออ ว่านั่นแหละนะ และถ่านก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญด้วยนะครับพี่น้องประชาชนนะ ถ้าใครเจอถ่านนี่ก็แบบขุดๆไปเถอะนะเชื่อผมนะ เออ ขุดๆไปเถอะนะ เพราะสักวันเดี๋ยวมันขาดแคลนถ่านแล้วเราจะชิบหายนะครับ วิ่งไปตัดต้นไม้มาใช้เป็นถ่านเลยนะครับ เพราะ torch เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับนะ torch torch ถูกเพิ่มเข้ามาไม่ตอนไหนก็ไม่รู้แต่ที่เรารู้เวอร์ชันศูนย์จุดเท่าไหร่นี่แหละเนาะ torch เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับผม เอาจริงตรงๆจากใจจริงนะครับ ถ้าจุดถ่านนี่คือต้องขุดนะครับ พี่น้องประชาชนทุกคน มา อืม โอเคนะ อืมแต่ไงหน้าผม หน้าผมโคตรโหดเลยใช่ไหมล่ะ หน้ายิ้มใช่ด้วย ขุดต่อไปแป๊บ อ่า หายเถอะ อยู่ในห้องก็ร้อนร้อนไอ้ต่างเอ้ยอะไรวะเนี่ย อากาศมันร้อนจริงเลยนะ อ้าว pickaxe พังคิดไม่เป็นไร ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมนะไม่รู้ว่าจะเป็นใครก็บอกหูกันนะครับด้วยก็ฝากกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะอย่าลืมนะสำคัญทำความกดพ่อกดแม่พี่มหาสำคัญนะครับถ้าใครไม่กดก็เรื่องของมึงนะครับแต่ที่รู้ต้องกดทุกคนนะครับ โอเค นะ โอเคเราบอกการฟาร์มฐานมาแม่งเลยละกันนะร้อยอะไรนะ อืมโอเคทำการฟาร์มมา ทำการฟาร์มมาเลยนะครับผม โอเควางทอสเอาไว้ ลอยครับ ฐาน เนี่ยเป็นไง สดๆงามอะไรอย่างนี้ อืม เป็นไรสุดยอดมากสังจริงเลยเนี่ยนะผมคิดว่าเนาะอืม เฮ้ย เดินไปครับพี่น้องประชาชนนะ เฮ้ยเหล็ก อืมขุดมาครับพี่น้องประชาชนก่อนนะขุดมาครับขุดมา เฮ้ยใส่เถอะ ฮึม โอเควางทอดต่อไปนะครับ ยาวไปครับเผื่อมีของไหลเราได้ใช้อื้อเหล็กนี่วอเหล็กนะฟาร์มเหล็กมาแม่งเลยนะครับรอเชื่ออะไรนะครับผมโอเคมาเรียบร้อยนะครับเหล็กมาเรียบร้อย ครับไปครับพี่น้องประชาชน เอาเหล็กไปเผาที่บ้านนะไป let's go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  ไปครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะ โอเควิ่งต่อไปนะ โอเคเปิดเปิดเป็นประตูโอเค ไงเป็นไง อืมไปได้สุดยอดมากได้ ไอรอนมาเยอะมากสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะอืม ใช่ผมรู้มันสุดยอด อืม เออโอเคใส่เข้าไปนะผมพี่น้องประชาชนทุกคน โอเค แล้วก็รออย่างเดียวนะพี่ได้แค่รอนอนรอเลยแล้วกันเนาะอืม มันน่าจะมีแบบนอนรอตื่นขึ้นมาปุ๊บเหล็กเผาหมดเลยอะไรแบบนี้เนาะอืม แต่อันนี้มันไม่ใช่ไงเออมันต้องรอตามปกติอ่ะ เฮ้ยตายเถอะนะปักทอสไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว monster เกิด แล้ว monster เกิดแล้วเราจะชิบหายนะวอดวายยับจนเลยทีเดียวนะผม แล้วมันจะมาทำการ ไฟกับเรานะครับซึ่งเราไม่ต้องการนะครับเพราะ ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรให้ใช้อยู่แล้วนะอาวุธก็มีแต่พวกเหล็กนะนะเป็นอะไรที่ไก่กาสร้างจริงโอเค มันแหละนะไก่กามากชิบหาย ผมก็อยากเล่นมินิเกมให้ทุกคนดูนะ เล่นแต่ Blockman Go มันก็มันก็เบื่อเป็นเหมือนกันนะครับ ต้องเล่นแบบเบสบอลใน Minecraft บ้างครับทุกคนคงไม่เคยเห็นผมเล่นใช่ไหมล่ะเบสบอลใน Minecraft เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเองฮ่าฮ่าอืมยูทูบเบอร์ทุกคนก็พากันเล่นเบสบอลในคอมเดี๋ยวนี้ผมมาเล่น Minecraft what the fuck เอ้ยแต่อันนี้ผมมาเล่นในมือถือหายนะครับ ผมจะทำการสร้างมิติใหม่แห่งการเล่นมินิเกมเบสบอลโดยที่ทุกคนเล่นในคอมแต่ผมเล่นใน mobile นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือโทรศัพท์เลยนะ mobile โอเค เป็นไง เป็นไงเล่นแบบผมแล้วเนี่ยเรื่องเล่นอยู่แล้วนะ โอเค ผมจะทำการเข้าไปในเซิร์ฟแล้วสมัครเอาไว้ให้เลยแล้วกันนะ เกือบหล่นมือไอ้ชิบหาย โอเคขุดต่อไปครับพี่น้องประชาชนเพื่อชาติที่จะรุ่งเรืองนะครับผม หวังว่าขุดแล้วจะไม่ปืดลงลาวานะครับ ถ้าปืดลงลาวานี่ก็ชิบหายนะครับไม่ชิบหายได้ไงนะ เราจะไม่ตายนะครับ เพราะเรามันระดับโปรแล้ว เราจะไม่ตายเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าเราตายมันก็ มันก็ไม่เป็นไรนะ แต่เราจะไม่ตาย ในมินิเกมนี้ ถ้าเราตายมันก็ ไม่เป็นไร นะ ถ้าเราตกลาวาตายก็ไม่เป็นไรครับ ก็ของผมหาได้อยู่แล้วนะทุกคน อืม ก็แบบคนมันเก่งอะนะ อืมพี่โม โอเค นะครับ พี่น้องประชาชนทุกคนนะ อ่ะ อุ้ย อืม เกือบกดวิ่งแล้วไม่ล่ะ โอ้โห ถ้าวิ่งนี่กับปืดลงไปด้านล่างเลยนะครับ โอ้โห ปืดลงไปทีนี่แบบ ไม่ตายก็ โอ้โห ไม่ตายก็ ไม่ตายกูคงโปแล้วล่ะครับ ตอนนี้นะ อืม โอเค พี่น้องประชาชน จุบ วางทอส เราจะทำการขุดไปด้านข้างเลยละกัน โอเคป่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะ น้องประชาชน เราเริ่มการเอาอันนี้มาก่อนนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ what the fuck เอ่อ นี่ครับ เตาเผานะครับ มาเผาพวกแร่นะ อ่ะ จะได้ เผาปุ๊บขึ้นไปปั๊บเลยนะ โอเค ตอนแรกคิดจะสร้างกล่องเอามาไว้เซฟของไว้นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ตายอยู่แล้วนะ แต่ถ้าตายก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันนะ เข้าใจไหมอืม โอเค อาจจะ ปั๊บ อืม สวยงามใช่ไหม ใช่ รู้มันเป็นอะไรสุดยอดมาก อืม โอเค เรามีการเผาไอ้พวกนี้มานะเขาพวกทองมาทำแอปเปิลทองนะครับผม โอเค พี่น้องประชาชนชาวไทย อึบอืม อืม กดตกลงไปอย่างไร โอเค เราขุดไปต่อดีกว่านะทุกคน ไป let's go ขุดไปข้างๆนะ พยายาม อย่าตก ถ้าเราตกก็ อ่ะ อืม ใช่ ถ้าเราตกก็ตามเมื่อกี้นะครับ จี จี ครับพี่น้อง จี จี ดับเบิลยู พี ขุดเกมโวเพกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ลงไปต่อแป๊บไอ้ไม้เผาของไว้อยู่นะ ตีนั้นที่เผาเอาไว้ โอเค ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ ไม่ต้องอาหารเช้า ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ อืม ไม่ต้องซีเรียสอะไรกันมาก แล้วก็เดินลงไปยังมีความหวังรออยู่นะครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับผม โอเคครับ ลงไปครับ อืม โอเค เกือบถึงแล้ว อย่ากดเดินต่อแล้วกันนะ มัน เดี๋ยวมันพืดลงไปมันจะชิบหายนะ โอ้โห เห็นตรงที่ผมตกแล้วผมท้อเลยนะ จังหวะนี้ ฮ่า ตายเถอะ โอเค ได้มาแล้ว อ่ะ เอามา ไป let's go กลับกลับกลับ กลับกลับกลับ ไปจากนั้นไปของทุกไม่ใช่ ไปครับพี่น้องประชาชนนะ ไปเถอะครับ รอเชื่อไหลรอพี่ตัดเล็บบินเหรอไอ้บุ้ง รอพี่ตัดเล็บบินแหละ โอเค ขึ้นไปครับพี่น้องประชาชน นะครับผม ขึ้นไปอย่างชิวๆครับจังหวะนี้ ทางก็สูงเหลือเกินนะ ขุดลงมาถึงไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ เวอร์ชันนี้มันดูพิกัดไม่ได้ เออ เป็นอะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะนะ ยึบ โอเค ทางตัวเองสร้างเองก็ทำให้มันขึ้นยากจังเลยเว้ย เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ เราก็ต้องขึ้นได้แล้วนะ เผื่อแบบซอมบี้มันตามเรามาจะแบบขึ้นได้ยากๆนะ อืม จึ๊บ จึ๊บ ปรับ อืม ผมก็ขึ้นยากเหมือนกันแหละนะ ดูดิทางมันคดเคี้ยวซะเหลือเกิน ทำไมผมกระโดดกากจังวะ หน้าจอมันหันช้าไปหรือเปล่าวะเนี่ย ช่างมันเถอะนะ ปกติหน้าจอมันจะปรับหันเป็น หกสิบ ความเร็วในการหันหน้าจอเป็นหกสิบแต่ตอนนี้ผมคงปรับเป็นสามสิบกว่า มันไม่ก็สี่สิบ หรือห้าสิบวะจำไม่ได้ แต่ที่เรารู้หกสิบนี่มันจะพอดีสำหรับผมนะ มันถึงจะรื่นปืดรื่นปืดกันเลยทีเดียวนะ ประมาณนั้น <laughs> โอเค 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 นะครับ นี่เลย แอปเปิลทอง เนี่ย เป็นไง สวยงามใช่ไหมล่ะ ผมยังทำแอปเปิลทอง enchant ไม่ได้นะครับ เพราะมันต้องใส่บล็อกทองต้อง แปดบล็อก โอ้โห เอาเก้าไปคูณแปด โอ้โห คิดดูดิ ก็จะหามาได้ก็จะเผาอีกไอ้ยี่มา โอ้ย ชิบหายเลยครับผม โอเคครับพี่น้องประชาชนนะ อืม โอเคครับ ขอเงียบแป๊บ ขอเดินแบบชิวๆนะ ตัดไม้มา ของไปตั้งเดียวเอ้ย เกาะเพชรไอ้เกาะเหล็กหายหมดเลย ทุกคนจะคิดว่าผมตายแล้วผมจะอารมณ์ดีนะครับ ทุกคนจะบอกให้นะ เออ พยายามอารมณ์ดีไว้ก่อนนะครับ อืม วันนั้นไม่เป็นไรนะ skin ผม ดู skin ผมยามไหนผมอารมณ์ดีทุกครั้งเลยนะครับ แต่ก็ไม่เทียบเท่ากับ skin ก็อดนูของผมในบล็อกมันโกหรอกเฮ้ย ความจำเก่าๆนะครับ ตอนนี้ ผมก็ไม่ได้ใช้มาแล้วนะ ไอ ดี นั้น ไอ ดี นั้นผมลบมันทิ้งไปแล้ว ทิ้งถาวรหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ save เอาไว้ไงตอนแรกอะ เออ ว่าจะ save ไว้ไม่ได้ save ไง หายไปเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะพักเราชิวๆแต่ถ้าใครเล่นบล็อกมันโกผม add มานะ ชื่อผมชื่อ Lightning ตามชื่อช่องผมแหละ แต่ไม่มีคำว่า บี ยู บี ยู ข้างหน้า แค่มีคำว่า Lightning แล้วก็มีตัว C กับตัว S แล้วก็จุดนะครับผมนะ แล้วก็จะเจอเองนะ พิมพ์ไปนะ Lightning ซี เอช นะครับผม ก็จะเจอเองแหละนะ โอเคแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าหน้าจอผมมันจะกระจอกเกินไปแล้ว ไม่ใช่หน้าจอโทรศัพท์นะ หมายถึงการ เอ่อ ความเร็วในการสะบัดหน้าจอมันช้าเกินนะ อืม โอเค นะครับ พี่น้องประชาชนเราไทยนะ นี่ไง เพิ่มแป๊บชิบหาย เออ โอเค ขอแบบลื่นประมาณนี้ได้ไหม เฮ้ย ถามว่ามันได้ไหม มันก็ได้นะ แต่แบบ เดี๋ยวจะพึ่ง เดี๋ยวขออันนี้มันพอดีก่อนนะ น้องประชาชน โอเค สักประมาณนี้ไปเลย นะ โอเค อย่าพึ่งนะครับ อย่าฝ่าวเด้อครับเด้ออย่าฝ่าวเด้อ นะ พี่น้องประชาชนชาวไทยอย่าเพิ่งรีบนะครับพี่น้องประชาชนนะเราคนไทยต้องไม่รีบนะอืม โอเคไหนดูสิ โอเคครับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะ เดี๋ยวผมก็ทำการ ครับเตรียมอาวุธหลายๆอย่างเอาไว้ใช้ในอนาคตนะเพื่อจะได้ใช้เนาะ ได้ใช้อยู่แล้วล่ะ เอิ่ม โทษที พอดีว่า แจ้งเตือนเข้า ใช่ ไม่ต้องคิดมากครับแจ้งเตือนอะไรแจ้งเตือนให้ผมออก ให้ผมไปออกกำลังกายเลยนะเออผมตั้งค่าจะ ตั้งค่ามันแจ้งเตือนมาให้ผมออกกำลังกายผมออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วนะ แค่บางครั้งอะหมายถึงเมื่อก่อนผมออกกำลังกายทุกวันแต่ตอนนี้ ผมไม่ค่อยออกเลยพูดจริงๆนะครับเพราะแบบว่า หนึ่งอย่างก็คืออาจจะเป็นเพราะความขี้เกียจของผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบเล่นเกมเวลาที่ผมต้องออกกำลังกายประมาณนั้นอืมช่างมันเถอะนะต้องคิดมากหรอกนะ ถ้าเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ มีเด็กกระโปรงจากที่ไหนไม่รู้มา เล่นแถวนั้นแถวหน้าบ้านผมนะอืม โอเค เดี๋ยวเราทำการลงไปฟาร์มเหมืองต่อนะครับผม เอ้ย เดินไปครับ เฮ้ย ยังนานแล้วจริงนะ เออโอเคครับเดินไป ไปเดินไปใช้หลายเสียงในทีเดียวนะมา เสียงก็เหมือนเดิมเนี่ยแหละนะอืม อืมโอ้สวยงามมากนะครับลาวาเวอร์ชันเก่านี่มันสุดยอดจริงๆนะเออ โอเคนะครับผม ถ้าผมตกอีกนี่ผมจะ ไม่ทนนะครับถ้าตกอีกกูจะปิดคลิปแม่งแล้วไม่หาแม่งแล้วนะเพชรเนี่ยเออตายเลยนะ โอเค โอเค เค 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 โอเคขุดต่อไปครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักนะอืม เฮ้ย อืมไม่ตกหรอกครับพี่น้องประชาชน ไงกดต่อไปเลยครับรอเชื่ออะไรนะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดแบบไวกดแบบสปีดเออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเหี้ยเอา โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้ใครชอบ กดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย